insight NEWS เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight NEWS Podcast พ้นบ่วงวาระ 8 ปีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ต้องบริหารจัดการอำนาจทางการเมืองอย่างสุขุมลุ่มลึก ประเมินทุกช่องทางเพื่อรักษาอำนาจของตัวเองเอาไว้ แต่จะไปต่อในการเลือกตั้งครั้งหน้าหรือไม่ ระหว่างรอจังหวะประกาศจุดยืน ก็ต้องรีเซ็ต เช็คขุมกำลังกันอีกรอบ การลาป่วยของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ในวันประชุมครม.นัดแรก 5 ตุลาคม 2565 หลังจากพลเอกประยุทธ์กลับมาทำงานตามปกติ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ สายสืบวงในรายงานว่า น่ามีที่มาที่ไปจากเกมอำนาจกับน้อง 2 ป.ที่ยังต่อรองกันไม่ลงตัว โดยเฉพาะการปรับคณะรัฐมนตรีในโควต้าของพรรคพลังประชารัฐอย่างน้อย 2 ตำแหน่ง แม้จะมีแรงกดดันจากพรรคร่วมรัฐบาล โดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์ จุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ดักทางเอาไว้ โดยให้ข่าวว่าขอคุยกับนายกเกี่ยวกับการปรับครม.แต่นายกขอเลื่อนไปคุยวันหลัง เพราะรู้ว่าหากรับปากจุรินทร์ย่อมจะมีแรงกระเพื่อมจากประวิตรพลังประชารัฐทันทีเนื่องจากขุนพลพลังประชารัฐต้องการให้มีการปรับครม.แม้กระทั่งในช่วงที่พลเอกประวิตรนั่งรักษาการนายกรัฐมนตรีก็มีความพยายามวางเกมให้นายใจกล้าใจถึงปรับครม.โดยไม่สนใจเสียงทักท้วงจากเซียนกฎหมายว่าอาจจะทำไม่ได้ขุนพลพลังประชารัฐต้องการใช้ประโยชน์จากเก้าอี้ครม.เพื่อนำไปต่อยอดยุทธศาสตร์การเลือกตั้งในรอบหน้า เพราะหากมีตำแหน่งรัฐมนตรีติดสอยห้อยท้ายไปกับการลงพื้นที่ ย่อมทำให้การขับเคลื่อนเกม ขับเคลื่อนคนในระดับพื้นที่ได้มากกว่า แม้พลเอกประวิตรจะออกตัวตั้งแต่ต้นว่าการปรับครม.เป็นอำนาจของนายกประยุทธ์ทำให้ขุนพลพลังประชารัฐไม่สมหวังและรู้ดีว่าหากน้อง 2 ป.กลับมา control เกมการเมืองได้ โอกาสปรับครม.ด้วยการคืนโควต้าให้พรรคพลังประชารัฐในสายตาของพี่ใหญ่แทบจะปิดประตูตายที่สำคัญภายหลังการ comeback ปฏิกิริยาของนายกประยุทธ์ไม่ยี่หระต่อสถานการณ์ภายในพรรคพลังประชารัฐด้วยซ้ำ และมีเพียงรัฐมนตรีทีมประยุทธ์ อาทิ ชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES สุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมือง ส่วนขุนพลพลังประชารัฐ สายประวิตร สายสามมิตร ต่างเก็บตัวไม่แสดงอาการออกมาแม้ประวิตรจะยืนยันกับขุนพลพลังประชารัฐว่าต้องการขับเคลื่อนแบรนด์พลังประชารัฐต่อ แต่ที่เห็นและเป็นไป ในพรรคพลังประชารัฐเวลานี้ยากที่เข็นต่อเสียแล้วมิหนำซ้ำยังมีสสโดนพรรคร่วมรัฐบาลดูดออกไปนับ10รายแหล่งข่าวระบุว่าพลเอกประวิตรต้องการให้ปรับครม.ในโควต้าเดิมของพรรคพลังประชารัฐเพื่อทำพื้นที่ทางการเมืองและสามารถใช้เก็บแต้มในทางการในระดับพื้นที่ได้แต่ต้องรอดูพลเอกประยุทธ์จะยอมทำตามข้อเสนอของพลเอกประวิตรหรือไม่เพราะหากพลเอกประยุทธ์จะไปต่อคงไม่เชื่อใจพลเอกประวิตรให้มาสนับสนุนตัวเองเป็นนายกอีกครั้ง หากพลเอกประยุทธ์จะปรับครม.อาจไม่คืนโควต้าให้พรรคพลังประชารัฐแต่จะยึดมาบริหารจัดการเองโดยอาจให้โควต้ากับพรรคสำรองของตัวเองเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ทำพื้นที่แทนแหล่งข่าวระบุดังนั้นเมื่อประเมินจากท่าทีของน้องเล็กประยุทธ์และการเลี่ยงเผชิญหน้ากลางวงครม.ของพี่ใหญ่ประวิตรด้วยการอ้างลาป่วยเป็นสัญญาณสะท้อนอย่างดีว่า3 ป.รอวันแพแตกไม่ใช่ว่าน้อง2 ป.ไม่เคารพรักพี่ใหญ่แต่ถึงเวลาที่ต้องสลัดทิ้งไว้กลางทางเนื่องจากเครือข่ายทีมประวิตรอาจเป็นภัยต่ออำนาจของตัวเองโฟกัสหลักไปที่ป.4 ที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาอย่างยาวนานคอยชักใยฐานสสสวที่อยู่ในขั้วอำนาจของตัวเล่นงานพลเอกประยุทธ์พลเอกอนุพงศ์จนเสียเหลี่ยมการเมืองมาหลายครั้งฟังเส้นสุดท้ายคือซุปเปอร์ดีลที่ว่ากันว่ามีส่วนให้พลเอกประยุทธ์ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกในระหว่างที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยปม8 ปีฉะนั้นจึงต้องจับตาดูว่าระหว่างปรับครม.กับไม่ปรับครม. 3 ป.ใครจะได้อะไรใครจะเสียอะไรน้อง2 ป.จะยอมพี่ใหญ่หรือจะหักกันเองเพื่อสร้างดาวคนละดวงมีความต้องการจากนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์มีความต้องการจากอนุทินชาญวีรกูลในการปรับครม.ชัดเจนแต่หนทางไม่ใช่จะราบรื่นแม้เป้าหมายต้องการปรับเพียงแค่ตำแหน่งเดียวในกระทรวงมหาดไทยกระทรวงศึกษาธิการจำกัดเพียงโควต้าที่ว่างลงแต่ก็ใช่ว่าความต้องการเรียบง่ายไม่ซับซ้อนของทั้งสองพรรคจะได้มาตามต้องการปัญหาอยู่ที่พลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ทำความเข้าใจโดยราบรื่นหรือไม่กับเป้าหมายและความต้องการของพลเอกประวิตรเงื่อนไขอยู่ที่พลังประชารัฐจำเป็นต้องยอมรับว่าเงื่อนไขที่สมควรต้องปรับครม.เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกันยายน 64 1 ปีมาแล้วนั่นคือการปลด2รัฐมนตรีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นางนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานจากกันยา 64 ถึงกันยา 65 ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่เพียงร้อยเอกธรรมนัสจะถูกขับจากพรรคพลังประชารัฐหอบผ้าผ่อนไปจัดตั้งพรรคเศรษฐกิจไทยแต่รอยร้าวที่เกิดขึ้นยังลึกลงไปเป็นรอยร้าวแห่งความขัดแย้งอย่างชัดเจนระหว่างพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรและยิ่งลึกลงไปในเดือนตุลา 65 ปฏิกิริยาที่ปรากฏจากในพรรคพลังประชารัฐชัดเจนว่าไม่ได้จำกัดเพียง2ตำแหน่งที่ว่างลงในเดือนกันยายน 64 แต่ยังรุกคืบไปยังมหาดไทยไม่ได้เป็นเพียงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการเพราะการลาออกของนายนิพนธ์บุญญามณีถ้าเรียกร้องถึงระดับมท.1 บนความเชื่อที่ข้ามช็อตไปถึงการเลือกตั้งเหมือนกับจุดเริ่มต้นมาจากข้อเสนอของสสกลุ่มปากน้ำขณะที่ในความเป็นจริงเกิดขึ้นตั้งแต่ยุคร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแล้วตรงนี้ต่างหากคือปัญหาและนี่ทำให้เมื่อเวลาผ่านมาแล้ว1ปีพลเอกประยุทธ์ก็ยังไม่ยอมขยับเรื่องการปรับครม.คาราคาซังมาถึงตุลาคม 65 ข้อเรียกร้องของนายจุรินทร์และนายอนุทินหมายถึงจุดเริ่มต้นของปัญหาเมื่อปัญหากระหน่ำมาจากทั้งประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยและเจอเข้ากับปัญหาจากพลังประชารัฐแล้วจะให้พลเอกประยุทธ์ทำอย่างไร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจและมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ